สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ อี พี นี้มาอีกแล้วนะครับ จะพูดถึงเรื่องหัวข้อของ Emperor Approved นะครับ Emperor Approved คือรถ Luxury Car นะครับ หรือรถ Supercar เป็นรถ Used Car ที่คุณภาพดี คุณภาพ A จากบริษัท Emperor นะครับ วันนี้เรานำเสนอรถที่มีชื่อเสียงคือรถ Mercedes-Benz เยอรมนีนะครับ ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในประเทศไทยมากครับ เรียกว่าถ้า สามารถเสพได้ต้องมีติดบ้านทุกๆหลังนะครับ วันนี้เราขอเสนอรถ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ เป็นรถ C สามร้อย BlueTEC Hybrid Diesel นะครับ เป็นรุ่น Exclusive นะครับ เป็นรถสำหรับผู้บริหารโดยตรงเลย สี Silver สีบรอนซ์เงินนะครับ รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยมาก บอดี้สวยมากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณนบนะครับ นี่ครับ มือ present ของเรานะครับ จะมา present รถคันนี้นะครับ แล้วดูภายในภายนอก แล้วการรับประกันยังไง อะไรยังไง แล้วดูให้ชัดเรื่องโครงสร้าง เปิดน็อตเข้ามาดูทุกอย่าง เปิดภายในภายนอกหมดนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
มาเดี๋ยวนบจะพามารู้จัก S-Class ย่อส่วนนะครับ นี่เจ้าคันนี้เลย คือเป็นจริงๆแล้วเป็นตัว C-Class แต่ดูเผินๆอ่ะเหมือน S-Class เลยใช่ไหมครับ คือข้างหน้าเนี่ยดูกระจังหน้าเป็น Air Panel นะครับ ดูหรูหรานะครับ เหมาะกับผู้บริหารมากๆเลยนะครับ คือคันนี้เนี่ย มากับตราเบนซ์ที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้เนี่ยคือสามารถเปิดปิดเพื่อระบายความร้อนได้ด้วย คันนี้เนี่ยเป็นปี สิบหก นะครับ เครื่องดีเซล เครื่อง สองพันสองร้อย แล้วก็คือเป็นตัว BlueTEC Hybrid Exclusive นะครับ คือจะเหมาะมากถ้าเป็นผู้บริหารนั่งด้านหลังแล้วก็คือมี driver ให้นะครับ คือสวยมากๆเลย เซ็นเซอร์เนี่ยมาให้ทั้งหมด หก จุดหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็ด้วยระบบไฟเนี่ย แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ ก็คือจะมีไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยสองอันใหญ่ๆเลยนะครับ แสงจะสว่างมาก แล้วก็มี ไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ สวยมากๆเลย แล้วมี driver แล้วลงจากรถเนี่ยจะโหจะดูหรูหรามากเลย อ่ะมาดูแม็กกันนะครับ แม็กอันนี้จะเป็น ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ลายเนี่ยสวยมากๆเลย เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ย คือมันจะหมุนเป็นใบพัดแล้วก็แวบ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 นะครับ อยู่บนถนนสะดุดตาแน่นอนนะครับ แล้วก็มีกระกระจกเนี่ยมีไฟ เลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟสีส้มนะครับ มาเดี๋ยวโนพามาดูด้านหลังนะครับ คันนี้เป็นมีเซ็นเซอร์รอบคัน มีชุดแต่งโครเมียมด้านล่างมาให้นะครับ เซ็นเซอร์ หก จุดเหมือนกันด้านหลัง แล้วก็เขียนว่า BlueTEC Hybrid นะครับ คันนี้ มองจากภายนอกอ่ะมันเรียบหรูเหมาะกับผู้บริหารระดับสูงนะครับแล้วข้างในเนี่ยระหว่างที่ขับรถผู้บริหารเนี่ยนั่งด้านหลังแล้วระหว่างที่ จะไปจุดหมายเนี่ยด้านในเนี่ยยังมีลูกเล่นอะไรเยอะมากเลยเดี๋ยวนบพาไปชมด้านในกันนะครับ คือแบบว่า สีครีมอ่ะ คือเวลานักธุรกิจอะเนาะเขาจะแบบ ชอบ มองอะไรสว่างสว่างคือ สีเนี่ยเป็นสีเบจสีครีมสวยๆสะอาดขนาดนี้ ทำให้แบบเวลาเรานั่งด้านหลังแล้วคิดงานไปด้วยเนี่ย มันจะมีไอเดียพุ่งออกมาแน่นอนนะครับแล้วก็ พิเศษเลยก็คือตรงนี้นะครับมี memory ให้นะครับคือสามารถปรับ ให้จำได้ว่าจำได้ประมาณสามคนนะครับว่า สมมติคุณพ่อสมมติคนที่หนึ่งนั่งระดับไหนคนที่สองนั่งระดับไหนคนที่สามนั่งระดับไหนเนี่ยระบบจะจำเอาไว้นะครับแล้วก็คือแค่กดเนี่ยเราก็สามารถเป็นระดับที่เราตั้งเอาไว้ได้สะดวกมากเลยไม่ต้องมานั่งปรับเบาะ หกทิศทางสี่ทิศทางอะไรเหมือนคันอื่นนะครับ คันนี้เนี่ยพิเศษเลยมี ambient light มาให้ด้วยเนี่ยโหเปลี่ยนสีได้อีกด้วยนะครับคือปรับได้ง่ายปรับปรับได้ตามสีที่ ชอบได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี น้ำหอมซ่อนเอาไว้ด้วยคือจริงๆเนี่ยน้ำหอมไม่ได้ทำให้หอมอย่างเดียวนะครับมีประสิทธิภาพในการเพิ่ม performance ของตัวแอร์ให้ วิ่งกระจายไปทั่วห้องโดยสารด้วยนะครับ กลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับรถคันนี้ก็คือ วิ่งได้ทั้งหมดสี่โหมดเช่นกันมี Sport Plus Sport แล้วก็ Comfort แล้วก็ Eco นะครับ คือสามารถปรับได้เลยว่า จะ อยู่ตอน Eco ตอนรถติดหรือว่าจะเร่งเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดหมายเร็วที่สุดนะครับตามนัดหมายของ meeting หรือว่าประชุมใหญ่ๆต่างๆนะครับคันนี้เนี่ย ตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลตัดกับ เบาะสีครีมได้สวยมากๆเลย วางแก้วน้ำได้สอง แก้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือมีที่ชาร์จ โทรศัพท์แล้วก็ ที่ใส่ การ์ดด้วยนะครับตรงนี้เป็น trackpad นะครับสามารถใช้แทน เนี่ยจะเลื่อนได้เหมือน BlackBerry เลยนะครับ สามารถใช้แทนเป็นปุ่ม ลูกศรซ้ายขวาบนล่างนะครับสะดวกมากๆเลย มานะ แล้วก็ เดี๋ยวนบจะพามาดู ตัวถังนะครับว่ารถมันสวยขนาดไหนเดิมขนาดไหนนี่คือภายในมันนบซื้อมาแบบนี้เลยนะครับไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นคือใหม่ขนาดนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้ากับหลังดูกันดีกว่าว่าตะเข็บรถเป็นยังไงนะครับ มา เริ่มจากฝากระโปรงเลยนะครับ เปิดดูกันเลย นี่ น็อตไม่มีขยับนะครับ รอยตะเข็บนี่โอ้โห สวยมากไม่มีการรอยตอกเหล็กหรือว่าดึงตัวถังอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับทนการ ใช้งานได้อีกเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลยเครื่องดีเซล สมัยนี้น้ำมันดีเซลก็ถูกด้วยนะครับเครื่องยังทนทานอีกซื้อไปยังไงก็คุ้มครับ นี่ไม่มีรอยน็อตขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ซื้อจากเรานี่มั่นใจได้เลยนะครับ แต่นพพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ ดูจากรอยฝากระโปรงแล้วเนี่ย ไม่มีบิดเบี้ยวของตัวถังเลยนะครับลวดลายมาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลย นะครับไม่ไม่เคยมีการถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ด้านล่างเนี่ย ก้มดูได้เลยว่าไม่มีรอยเคาะทำสี ทุกอย่างเนี่ย เดิมมากๆไม่เคยทำสีสักชิ้น หนึ่งนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถระดับ Exclusive อยู่เนี่ยคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยยังไงก็อยากให้ inbox เข้ามาถามกันนะครับ แล้วก็ยังไงเราให้โปรโมชั่นแล้วก็ราคาพิเศษแน่นอนแล้วยังดูแลลูกค้าหลังการขายไปจนลูกค้าจะขายรถคันนี้เลยนะครับ
ได้เห็นทางคุณนพ present รถเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ เราน้องนพนะ จะให้น้ำหนักลูกค้าอีกทีหนึ่ง
พูดอย่างเดียวไม่พอ
พูดอย่างนี้ไม่พอนะครับ ให้น้ำหนักคือว่าเรามีเราเชื่อมกับบริษัทชั้นนำนะครับ เป็น One Two Car Inspection นะครับ จะเป็นรายงานผลการตรวจสอบว่ารถคันนี้เนี่ยมีการชนหนักมาไหมอะไรยังไงเป็นข้อมูลทาง stat นะครับ ทางสถิติมีลงมีรูปมีอะไรบอกหมดเลยนะครับ ว่าคันนี้ผ่านไหม หรือว่าชนแค่ไหนอะไรอย่างไรตัวตรวจสอบเจอให้ดูนะครับนะครับแล้วมีลายเซ็นจาก
ตรวจสอบทุกจุดเลย
One Two Car Inspection ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ยังไม่พอเรื่องเรื่อง body นะครับ เราให้น้ำหนักไปแล้ว เราออกสื่ออย่างนี้แล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับ เราก็ยังมีเรื่องของการให้การรับประกันนะครับ ว่ารถคันนี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้วที่เราออกสื่อว่าไม่มีการชนหนักใดๆนะครับ ไม่มีการจมน้ำยังไม่พอนะครับ เรื่องของรถหมด warranty นะครับคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเข้าศูนย์เบนซ์ตลอดนะครับ แล้วรถคันนี้หมด warranty นะครับพอหมด warranty ไปแล้วเนี่ยหนึ่งเข้าศูนย์เราก็ได้ เรามีเครื่อง Star เราเก่งเรื่องทางด้านเบนซ์อยู่แล้ว แล้วราคาไม่แพง ถ้าเข้าศูนย์เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยน ตามระยะนะครับ แต่เข้าเราเนี่ยก็มีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราดูว่าอันไหนเสื่อมอันไหนเสียแล้วก็เปลี่ยนไปตามตามนั้นนั้นก็จะถูกกว่านะครับ แล้วก็เรามีโปรแกรมการขยายการรับประกันหลังการขายเหมือนเหมือน extend warranty อ่ะเหมือน warranty ในในจุดของของของ warranty นะครับ ก็คือว่ารายการตาม detail เช่นเเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องจุดสำคัญเรื่องระบบไฟฟ้าตามนี้นะครับ และพวกนี้สามารถเข้าศูนย์เบนซ์ได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณเข้าไปแล้วตรงตามนี้ บริษัทที่เราดิวอยู่เนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้คุณก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเอเชียแคร์นะครับที่เราดิวอยู่นะครับชัดเจนแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ให้น้ำหนักกับลูกค้าว่าทางเราชัดเจนทุกอย่างนะครับ ยังมีแคมเปญอีกที่เราให้ท่านเบนซ์ทุกคัน ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เบนซ์เนี่ยแน่นอนละไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะให้ยอดจัดที่สูง ท่านใช้เงิน เรียกว่าถ้าจะไม่ได้ใช้เงินหรือออก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยยังได้เลย แล้วดอกเบี้ยพิเศษจัดได้ท่วม แล้วดอกเบี้ยพิเศษผ่อนนาน สิบสอง เดือนนะครับ มีบริการค่าแรงค่าไหลนะครับ มีรถตี turn นะฮะ เป็นรถเบนซ์รถโตโยต้ารถฮอนด้ารถกระบงกระบะอะไรมา
เพิ่มมูลค่าด้วยนะ
turn ได้หมดนะฮะเราก็เราก็รับ turn หมดนะครับ มี used car ของเราอยู่ ซึ่งราคาเราดีกว่าราคาตลาดนะครับ
ใช่
เรามีรางวัลยอดเยี่ยม เราให้น้ำหนัก เราเข้าสมาคมนะเรามีการตรวจสอบรถหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้ำหนักเลยว่ารถของเราเบนซ์ของเราดีเยี่ยมหมด หรือว่ารถของเราดีจริง ๆ นะครับ ท่านสามารถชมที่ World ที่ Facebook หรือบ้านฉัตรชัยหรือ Emperor Auto Cars มีโทรตรงมาที่
ศูนย์เก้าสี่สองแปดสองเก้าเก้าห้าหก
เข้ามาเลยนะครับ โทรสอบถามเข้ามาเลย หรือเข้ามาชมและทดลองขับนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่พอใจตามนี้ให้รถไปขับ ห้า วัน
ใช่
ถึงแม้ซื้อไปแล้วจัดไฟแนนซ์ไปแล้ว ถ้าไม่นั่นก็คือรถได้เลย หรือเปลี่ยนรถเราเราเราได้เลย เรากล้าที่รับประกันท่านแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe
Subscribe ให้กับเรานะครับ ยังมี Emperor Approve รถที่เป็นรถหรู รถดี รถมาตรฐานที่เป็นรถหรู รถซุปเปอร์คาร์ให้กับท่านได้ได้ชมและทดลองขับนะครับ ก็ขอเชิญชมนะครับ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้นะครับวันนี้